ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน สโลแกนของชาวลัคนาราศีตุลคือวิถีคนมีตัง หยิบงานอะไรได้เงินหมดเลย บอกเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้อยากรู้จักบ้านจังเลย อยู่ซอยไหนซอกซอยไหนหมออ้อยจะไป เพราะเป็นเดือนการเงินเลยกลางปีไปแล้วนะคะ โชคลาภก็มานิดนึงมาอีกเดือนต่อไปก็มาอีกนิดนึง เป็นระลอกเลยนะคะ แล้วเดือนพฤศจิกายนนี้อีกแล้วค่ะ เดือนนี้จะเป็นอย่างใดนะคะ แม่ไม่พูดว่าเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไงล่ะคะ เริ่มเลยค่ะ ได้หยิบได้จับเงินอีกแล้วช่วงนี้นะคะ เป็นการเงินการทองที่ชัดเจนมากที่สุดของชาวลัคนาราศีตุลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าได้คิดลบ ชาวลัคนาราศีตุลมาโชคลาภมาการเงินมาอย่าได้คิดลบ การบริหารจัดการก็ต้องดี ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีอย่างอื่นด้วย เพราะการบริหารจัดการก็ต้องรู้ด้วย มีเงินก็ต้องใช้เงินให้เป็นนะ ชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลบางคนนะคะ โอ้โห ตังเมเรียกพี่เลยค่ะท่านผู้ชมการรับปากคนในเรื่องการเงินที่มาของเงินไปยังไงมายังไง ชาวลัคนาราศีตุลต้องชัดเจน คนที่เสียก็คือตุลนะจ๊ะขอบอก 1 พฤศจิกายนกาดาวพุธอยู่เรือนการเงิน วินาศกระดุมพระก็คือการเงินการทองที่เคยเสียหายเช่น เพื่อนยืมไปไม่คืน หรือเงินที่ลูกค้ายังไม่จ่าย ดีลผิดเครดิต หรือเงินตกเบิกที่จะได้เดือนก่อนกลับไม่ได้ เดือนนี้นะคะ 1 พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีตุลรีบเลยค่ะ รีเช็คติดตามทุกย่างก้าวเลยนะคะ เพราะว่าดาวพุธคือการสื่อสาร สัมพันธ์กับสุภะต้องติดตามรัวๆเลยนะคะ มีเหตุมีผล บางคนขายของออนไลน์ลูกค้าไม่โอน หรือส่งของไปแล้วก็ตีคืนกลับมาทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีการติดตามที่เหมาะสมนะคะ ชาวตุลเป็นดาวศุกร์ที่ไม่ชอบทวง ชาวลัคนาราศีตุลเป็นดาวศุกร์ที่ไม่ชอบทวงไม่ชอบตามอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อย่าถือว่าการทวงเป็นภาระ เป็นสิ่งที่ควรทำมันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะต้องได้ 3 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลเดินเข้าวินาศ แต่ดาววินาศไปอยู่ในเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนพุธเรือนพุธไม่เป็นไรนะคะเพื่อนสีกันค่ะ ดาวคู่ลื่นไหลเลยนะคะ ดาวพุธคือตุล ต้องเข้าไปอยู่ในความวุ่นวายไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะชาวลัคนาราศีตุลแต่ว่าในเวลานี้ตุลต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการเงินตุลด้วยนะคะหลายอย่างจะทำให้มีการแก้ปัญหาได้ถ้าผ่านจุดนี้จุดอื่นสบายหมดเลยเหมือนทุกอย่างลงไปเรื่องเงินหมดเลยนะคะเหมือนตุลจะต้องทวงสิทธิ์ของตุลคืนมาบางครั้งในลักษณะเรื่องเงินเดือนทำไมโดนหักคือต้องรีเช็คหมดเลยค่ะแถมโบนัสที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรต่อไม่อะไรมากมายสำหรับคนทำงานวินาศไปไหนในลักษณะหนี้สินจ่ายไปทำไมยังมีใบมาทวงอีกเช็คดีๆจ่ายซ้ำหรือเปล่าหรือยอดเข้าทางนั้นทางนี้ไม่ตัดมาบัตรเครดิตหรือบ้านเอ่ยเพราะในช่วงเดือนนี้ดาวการสื่อสารเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลผิดพลาดค่ะต้องเช็คด้วยดีนะคะ4พฤศจิกายนดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะมีตัวช่วยค่ะเรื่องที่หนักทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะดาวเกตมาช่วยดาวมฤตยูทำมาหากินแล้วนะคะตอนนี้กระตุ้นกันเลยสัมพันธ์มาอยู่ในเรือนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยหลังวันที่4ไปแล้วนะคะมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีต้องติดตามตุลต้องติดตามทุกย่างก้าวทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้แน่นอนเลยค่ะการติดตามไม่ได้ผลถ้าไม่ได้ทำแต่ถ้าทำได้ผลแน่นอนนะคะ15พฤศจิกายนดาวอังคารวันที่รู้แจ้งแม่วันที่รู้แจ้งเลยนะคะอังคารเดินเข้าอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีด้วยดาวอังคารทำให้ตุลรู้เลยว่าหลังวันที่15พฤศจิกายนไปแล้วมีโชคลาภดีการเงินเริ่มดีขึ้นแสดงว่าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลตามได้ผลตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนรับปากรับคำหลังจากนั้นนะคะการเงินก็เข้าตลอดเลย15พฤศจิกายนเป็นต้นไปการเงินใช้ได้เลยค่ะมีความสุขแฮปปี้ไปยาวๆเลยนะคะอังคารอยู่ยาวถึงปีหน้าเลยค่ะตุลจ๋าเพราะฉะนั้นชาวตุลจะมีความสุขตุลจะได้มีความหวังเรื่องการเงินการทองโล่งโปร่งสบายได้ ดาวอังคารอีกขาหนึ่งนะคะหนีบเรือนคู่อยู่ในเรือนการเงินแต่มีดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคเล็งลัคนามาสัมพันธ์อริด้วยคู่ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะกับชาวตุลอาจจะรู้สึกเลยว่าตุลกับคู่อยากจะร่วมทำอะไรสักอย่างหนึ่งจับมือกันเลยนะคะปกติในหันหลังกันตลอด อริคือความพยายามเล็งที่เรือนคู่ของชาวลัคนาราศีตุลเลยวาดฝันเอาไว้ว่าดาวเสาร์เดินหน้าสัมพันธ์กับพันธุสร้างหลักสร้างฐานสร้างทรัพย์ลงขันกันเลยนะคะชาวลัคนาราศีตุลคิดอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อที่จะกู้หรือซื้อทรัพย์สินหรือมีการทำอะไรที่จะต่อยอดมรดกให้กับตัวของชาวลัคนาราศีตุลเองหรือลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าความเข้าใจในเรื่องคู่ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันแล้วนะคะจากที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ดีกันแล้วส่วนคนโสดได้โอกาสดีมากราชาโชคเล็งมาคบกับใครนะคะอยู่รู้สึกสบายใจมีความต่างนะเพราะว่าการที่คบกับใครคนโสดนี่คือจะมีต่างชาติต่างภาษาต่างอายุทางไกลไม่ค่อยเจอกันแต่รักกันรู้สึกแฮปปี้ว่าคนนี้แหละใช่ส่วนคนที่ยังไม่มีใครอดใจรออีกนิดนะคะหาเงินหาทองไปก่อนการเงินเป็นเกษตรดีมาก17 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์เดินเข้าอยู่ในเรือนการเงินลาภะกดุมภะแหม่น่าคบมากเลยนะคะชาวลัคนาราศีตุลวันที่ 17 พฤศจิกายนเงินเป็นเกษตรลาภะกดุมภะหมายถึงความโชคดีโชคลาภมาอยู่ที่บ้านค่ะการเงินนะคะตัวตุลเองมีความโชคดีหลายอย่างเรื่องการเงินการทองคนที่ขายของกลางเดือนไปแล้วนะคะจะขายดีมากๆเลยแสดงว่าถึงปีใหม่แน่นอนนะคะพยายามโปรโมชั่นสต็อกสินค้าอะไรๆก็แล้วแต่นะคะให้เต็มที่เลยขยันห้ามหน่อยนะคะจะขายดีพลังงานดีๆจะดึงดูดพลังงานดีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีตุลส่วนพลังงานที่เสียๆก็จะบดบังไม่ให้พลังงานดีๆเข้ามาเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นดูว่าจะเอาพลังงานดีหรือพลังงานเสียเข้านะคะชาวตุล24 พฤศจิกายนดาวพุธเดินเข้าอยู่เรือนสหัสชะตอนนี้นะคะวินาศสหัสชะคือตุลไม่ได้มีปัญหากับใครมันแปลว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเช่นคนยืมเงินไม่คืนแต่ตอนนี้มันมีการเคลียร์การจบการจากปัญหาต่างๆถูกเคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วงานไม่ได้แปลว่าจะมีความเสียหายมาถึงตุลแต่มันแปลว่าตุลกับเพื่อนร่วมงานนะคะร่วมกันทำแล้วก็ช่วยกันงานของตุลนะคะจะต้องมีเพื่อนมาช่วยกันทำช่วยแก้ไขปัญหาก่อสร้างความวุ่นวายให้สู่สภาพดีนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอีกค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากให้โอกาสตุลแต่ตุลเองชอบคิดว่าโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานั้นคือภาระเห็นไหมคะอยากให้ตุลมองมุมใหม่ว่าไม่จำเป็นว่าในสิ่งที่ตุลคุ้นเคยแต่โอกาสนั้นมันจะสร้างผลงานให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นที่ให้คนรู้จักและมือชื่อเสียงต่อไปภายภาคหน้าในเมื่อมีชื่อเสียงต่อไปภายภาคหน้าสมควรที่จะน้อมรับเข้าไว้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้นะคะหมออ้อยก็ บอกให้ชาวลัคนาราศีตุลได้รับทราบนะคะดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 แนะนำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะไปทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาให้ถวายเครื่องเสียงลำโพงนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะมีชื่อเสียงโด่งดังในลักษณะของ การงานที่ทำนะคะไปถวายลำโพงเลยค่ะเครื่องเสียงให้กับวัดเลยนะคะดังอ้าวๆไปเลยนะคะทำไมเครื่องเสียงดังอ้าวๆก็หมออ้อยก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะหมออ้อยต้องฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา1ชั่วโมงเท่านั้นดูดวงชะตาให้ฟรีเป็นกำลังใจให้หมออ้อยขอ1แชร์นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 0988556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบกับความมั่งคั่งมั่นคงมีโภคทรัพย์เข้ามาจนประมาณไม่ได้ด้วยบุญกุศลที่สร้างคิดดีทำดีสร้างบุญกุศลมีแต่รวยรวยรวยสวัสดีค่ะ